กราบนมัสการพระครูบาอาจารย์ทุกรูป กราบสวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ๆน้องๆผู้ที่ติดตามช่องของผมทุกท่านกันแล้วกันนะครับมื้อนี้มีโอกาสได้พานำเที่ยวอยู่ที่วัดพระธาตุอินทร์แปง อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่ามื้อนี้สิลงมาทางล่างนะครับ ระหว่างป่าช่วงพระธาตุอินทร์แปงกับพระพุทธรูปใหญ่นะครับ ที่องค์ที่เพิ่นเป็นรูปปั้นนอนนะครับ นี่ก็เป็นป่าที่ค่อนข้างผมเบิ่งแล้วก็ยังร่มรื่นอยู่นะครับ อุดมสมบูรณ์อยู่ในส่วนนี้นะครับ ถ้าหากว่าอนุรักษ์ไว้เพื่อให้ลูกให้หลานได้อยู่ได้เซานะครับ หรือว่าเป็นเส้นทางที่ย่างกรรมฐานย่างสมาธิอิหยังต่างๆเนี่ยนะครับก็ยังถือว่าใช้ได้ดีอยู่นะครับ เป็นที่ป่านะครับ ยังทำพอหลงเหลือธรรมชาติครับ แต่ว่าสถานที่หม่องนี้แต่ก่อนก็อาจจะเป็นป่าช้าป่าหยังอิหยังผมก็บ่ฮู้นะครับ เพราะบ่ได้สอบถามบ่ได้เป็นข้อมูล ผมเบิ่งแล้วก็น่าจะเป็นลักษณะจั่งซั้นล่ะ เพราะว่าถ้าซั้นมันก็เพิ่นก็บ่ได้สร้างวัดสร้างหยังเนาะ น่าจะเป็นป่าช้าเก่าหยังต่างๆนั่นล่ะ เดี๋ยวเบิ่งลักษณะนี่ก็ยังเป็นป่าพอสิได้เฮ็ด บ่ว่าสิย่างจงกรมย่างกรรมฐาน หรือว่าสินั่งสมาธิ หรือว่าเวลาที่พี่ๆน้องๆมีการเดินอิหยังปฏิบัติกรรมอิหยังต่างๆเนี่ยก็อยู่สถานที่นี้ผมเบิ่งแล้วก็น่าสิได้อยู่นะครับ การบำเพ็ญทางนั่งภาวนาอิหยังต่างๆเนี่ยครับแถวๆนี้ก็น่าสิได้อยู่ก็ถือว่าเป็นป่าไม้ที่ค่อนข้างสิยังพอหลงเหลือความอุดมสมบูรณ์ทิ้งไว้ให้ลูกให้หลานได้เห็นอีกหลายต่อหลายปีอยู่นะครับก็ฝากคือความหมายก็ฝากอยากให้พวกเรานี่ได้ช่วยกันอนุรักษ์ในส่วนที่มันมีป่าไม้แบบนี้ลงให้หลงเหลือไปฮอดลูกฮอดหลานนะครับถ้าหากว่าเฮามาถมที่มาสร้างนั่นสร้างนี่เพิ่มเติมนี่ก็ค่อนข้างที่ป่าเหล่านี้มันก็สิหายไป ดังนั้นก็เบิ่งแล้วก็ยังสวยงามเด้อครับเด้อพี่น้องทางอำเภอพยัคฆ์เฮาก็ช่วยๆกันอนุรักษ์เนี่ยนะครับ เพราะว่ามันมีพระธาตุอินทร์แปงแล้วก็มีพระพุทธรูปนอนแล้วนะครับ แล้วก็มีป่าไม้จุดๆนี้นะครับก็สร้างก็เสริมไปให้เป็นหม่องท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าข้างบนก็สิเป็นสะพานไม้ขึงนะครับ ให้ญาติโยมให้พี่ๆน้องๆนะครับได้ย่างเที่ยวชมข้างบนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมสิมีโอกาสขึ้นไปข้างบนยังค่อยสิได้นำภาพมาเสนอให้กับพี่ๆน้องๆผู้ที่ยังบ่ทันเคยไป แต่ว่าผู้ที่เคยไปแล้วก็อาจสิอยากเบิ่งอีกนะครับจักรอบหนึ่งก็ถือว่าสิเป็นเรื่องที่บ่น่าเสียหายนะครับ นั่นคือข้างบนนะครับ เดี๋ยวเห็นอยู่ไกลๆนะครับเป็นสะพาน ผมก็ไปเที่ยวสองเที่ยวแล้วล่ะนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้เก็บภาพงามๆเหล่านี้มาฝากพระครูบาอาจารย์อีกรอบหนึ่งครับสถานที่นี้ก็ตามที่คลิปบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับที่พระธาตุนอนนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็มีป่าไม้มีเสียงไก่ นะครับ เสียงไก่เสียงนั่นคล้ายๆกับอยู่ในป่าล่ะ ถ้าหากว่ามีไก่เพิ่มเติมขึ้นมาหลายกว่านี้ก็เบิ่งแล้วก็น่าสิเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่เพิ่มแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาอีกแห่งหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากที่วัตถุที่เฮาสร้าง บ่ว่าสิเป็นพระธาตุอินทร์แปลง บ่ว่าสิเป็นพระพุทธรูปนอนนะครับ อันนี้ก็เป็นป่าไม้ป่าสวนที่ยังหลงเหลือนะครับ เป็นต้นไม้ป่ายังหลงเหลือนะครับ บ่ว่าสิเป็น จักเพิ่นเอิ้นต้นหยังแหน่ ผมก็บ่เข้าใจนะครับ ดังนั้นก็ถ้าหากว่าพระครูบาอาจารย์อยู่ใกล้ๆ สิผ่านไปทางพุทไธสง ผ่านไปพันธยักษ์นะครับ สิไปไหว้พระธาตุนาดูน หรือว่าสิไปไหว้พระเจ้าใหญ่ ก็ช่วงนี้ก็แวะนะครับ เที่ยวชมแวะเบิ่งได้นะครับ เที่ยวเบิ่งได้นะครับ ถือว่าเป็นทางผ่านระหว่างนี้ก็สามารถแวะชมได้เลยครับเด้อ อยู่ระหว่างอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยไปทางพุทไธสงนะครับ อยู่ฝั่งนั่นล่ะนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอกราบขอบคุณทุกคนเด้อครับเด้อ ที่ติดตามผมนะครับ ช่องทางกำนันบ้านทุ่งเว้าพื้นชาวบ้านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ